เขาจะยอมปรับตัวเพื่อรักของเราไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหน จะตรงใจกับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้หรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย เก้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล The Chariot นะคะ พลังงานของคนราศีกรกฎ แล้วก็ The Lovers นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน มีพลังงานของคนธาตุไฟ ราศีตุลนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ที่ขึ้นมาเรามาดูกันว่าเขาจะยอมปรับตัวเพื่อรักของเราไหมนะคะ ถ้าความรักของคุณกำลังอยู่ในช่วงมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคมีความไม่เข้ากัน หรืออาจจะมีความต่างกันความคิดเห็น ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะคะ เขาจะยอมปรับตัวเพื่อหาตรงกลางเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ไหมนะคะ ขอไพ่บอกทีเนาะ อัศวินถือไม้นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะปรับปรุงตัวให้คุณนะคะ The World คุณคือโลกทั้งใบของเขา เขาจะปรับให้คุณแน่ๆนะคะ สิบไม้นะคะ ยากแค่ไหนเขาก็จะทำนะคะ The Sun เพราะว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา คือความหวังในชีวิตเขา คือเป้าหมายในชีวิตเขานั่นเองนะคะ ไม่มีคุณชีวิตของเขาก็ไม่มีใคร คุณเป็นทั้งโลกทั้งใบแล้วก็เป็นทั้งแสงสว่างในชีวิตของเขา ยังไงเขาก็จะปรับปรุงตัวเพื่อคุณนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้ดีขึ้น แล้วก็ไปกันต่อได้นะคะ คุณเป็นทั้ง The Lover นะคะ เป็นรักแรกพบ เป็นรักที่พรหมลิขิตนำทางให้มาพบเจอกันอยู่แล้วนะคะ มีความเป็นคู่กันเนาะ แล้วก็เก้าไม้คุณคือคนที่อยู่ในใจ คุณคือคนสำคัญของเขานะคะ ยังไงเขาก็ลืมไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค มีภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบมากมายขนาดไหนนะคะ คุณคือคนสำคัญ คนที่เขาไม่เคยหยุดนึกถึงนะคะ Justice อาจจะหมายถึงการ commitment การให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการปรับ ปรับให้เข้ากัน ปรับให้ความสัมพันธ์มันไปได้นะคะ ให้มัน balance ให้มันเท่าเทียมกันเนาะ แล้วก็ The Chariot อัศวินถือไม้ แล้วก็สิบไม้นะคะ ปัญหาอุปสรรคใดที่เข้ามา เขาพร้อมจะรับมือ พร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจะแก้ไข พร้อมที่จะไฟนะคะ เพื่อที่จะชนะใจคุณเนาะ คุณเป็นทั้ง The World แล้วก็ The Sun ของเขานะคะ ยังไงเขาก็จะปรับปรุงตัวเพื่อคุณ เพื่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะได้ไปกันต่อได้นะคะ